ยังไงตอนนี้ก็เอาให้รอดก่อนนะครับอโมริมยอมรับครับไม่รู้ว่าจะทำไงจะเค้นฟอร์มแมนยูให้มันสม่ำเสมอนะครับ ทางด้านของรูเบนอโมริมกุนซือของแมนยูครับยอมรับไม่รู้เหมือนกันว่าต้องทำยังไงให้ทีมมีฟอร์มการเล่นสม่ำเสมอ พร้อมชี้จังหวะจุดโทษที่ถูกยกเลิกเบาหวิวไม่น่าได้อยู่แล้วนะครับ แมนยูมาได้2ประตูช่วงครึ่งหลังครับทำให้บุกไปตามตีเสมอเอเวอร์ตันแบบโคตรหืดจับครับ 2-2 ที่กูดิสันปาร์คช่วงหัวค่ำ เมื่อถูกถามว่าจะทำยังไงให้ผลงานมีความสม่ำเสมอนั้นนะครับอโมริมก็บอกว่า ผมไม่รู้ หากผมรู้ผมจะเปลี่ยนแปลงมัน ทุกอย่างที่เราทำมาตลอดสัปดาห์เราต้องทำให้ดีขึ้นในเกมการแข่งขันในตอนนี้เราจะเป็นต้องโฟกัสไปแบบวันต่อวัน เราจะเป็นต้องเอาตัวรอดในฤดูกาลนี้จากนั้นค่อยคิดถึงข้างหน้า ผมไม่อยากพูดแต่เรื่องลบๆในครึ่งหลังเราเกือบที่จะชนะในเกมนี้เลยในการซ้อมเราต้องทำเหมือนเดิมต่อไปในครึ่งหลังเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยเราต้องทำแบบเดิมแต่ไปในทิศทางที่ดี เราต้องปรับปรุงเรื่องการสร้างโอกาสและในเกมนี้เรามีปัญหาเรื่องการยิงประตู กับจังหวะจุดโทษที่ VR ยกเลิกนั้นครับฉะนั้นอโมริมบอกว่า ผมคิดว่าจากสิ่งที่ผมเห็นมันเป็นการสัมผัสที่เบานะผมคิดว่ามันเป็นจุดโทษที่เบาชัดเจนเลย อันนี้คือสิ่งที่รูเบนอโมริมนะครับได้ออกมาเปิดใจบอกว่าตอนนี้ต้องทำให้ฟอร์มของแมนยูเนี่ย สม่ำเสมอก่อนตอนนี้ฟอร์มแกว่งนะเรื่องของการ จบสกอร์เนี่ยมันยังหาที่ลงไม่ค่อยแบบสมบูรณ์แบบแล้วกันนะบอกอย่างนี้นะฮะ แม็กไวร์ไม่ฟาวนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษยืนยันว่าแมนยูรอดโทษนะจากช่วงท้ายเกมนะที่เรื่องของการจะไปดึงแอชลีย์ยังนะครับที่เราเห็น พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับออกแถลงจังหวะปัญหาปฏิเสธให้จุดโทษของเอเวอร์ตันช่วงทดเวลาบาดเจ็บยืนยันว่าแฮร์รี่แม็กไวร์ไม่ได้ทำฟาวล์แอชลีย์ยังนะครับ จังหวะปัญหาเกิดขึ้นนาทีบาปครับ 90+3 ครับซึ่งทั้งสองทีมเสมอกันอยู่ 2-2 โดยแอชลีย์ยังครับพยายามพุ่งมาตามซ้ำบอลที่อันเดรโอนาน่าปัดออกมาก่อนล้มลงไป ดูเหมือนว่ามัสไทเดลิกครับไปดึงเสื้อของแอชลีย์ยังครับและแม็กไวร์เอามือไปโอบเอวซึ่งผู้ตัดสินอย่างแอนดี้แมลลี่ครับเป่าฟาวล์เป็นจุดโทษนะในตอนแรกครับ แต่ VR ครับเรียกแมลลี่ให้ไปดูจอข้างสนามก่อนที่เขาจะตัดสินใจกลับคำตัดสินท้ายที่สุดครับ แถลงการของพรีเมียร์ลีกก็บอกว่า VR เช็คการที่ผู้ตัดสินเป่าจุดโทษให้เอเวอร์ตันจากจังหวะที่แม็กไวร์ปะทะกับแอชลีย์ยังและเชื่อว่าไม่เป็นการทำฟาวล์จึงแนะนำให้ในสนามมีการทบทวนใหม่ กรรมการกลับคำตัดสินเดิมแล้วให้เริ่มเกมใหม่ด้วยการ drop บอลนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ด้านของพรีเมียร์ลีกได้ออกมาแถลงการ ว่าเนี่ยแอชลีย์ยังนะพุ่งล้มนะครับ ฉะนั้นของ แม็กไวไม่ฟาวนะครับ ฉะนั้นของเดวิดมอยนะครับกุนซือของเอเวอร์ตันก็บอกว่าเอ้ยมันดึงเสื้อเห็นๆนะยืนยันว่าผู้ตัดสินเป่าจุดโทษเนี่ยถูกต้องแล้วครับ เดวิดมอยครับนายใหญ่ของเอเวอร์ตันครับยอมรับว่าถึงกับงงเมื่อผู้ตัดสินต้องมาดูจอ VAR เนื่องจากแอชลีย์ยังโดนดึงล้มลงไปในกรอบเขตโทษนะล้มจริงๆ ทางด้านของเดวิดมอยครับกล่าวถึงจังหวะจุดโทษเขาบอกว่า ผมคิดว่าไม่ต้องสงสัยเลยนะว่าแอชลีย์ยังโดนดึงเสื้อผมคิดว่าการตัดสินใจในสนามเนี่ยถูกต้องแล้วและผมเซอร์ไพรส์ที่กรรมการถูกส่งมาดูจอ VAR วันนี้มันไม่เข้าข้างเราเราไม่สามารถบ่นเรื่องนี้ได้มากเท่าไหร่มันคือการตัดสินใจที่ไม่เข้าข้างเรา จากมุมมองของเราแล้วมันตรงกันข้ามแต่ผมก็พอใจกับลูกทีมมากนะ ต่อผลงานของลูกทีมในวันนี้ครับฉะนั้นของเดวิดมอยบอกว่า ผมคิดว่ามันน่าจะยิงได้มากกว่านี้ตอนที่เรานำ 2-0 เรามีโอกาสยิงเป็น 3-0 เราเจอกับทีมที่เก่งผมรู้ว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ในอันดับที่ดีบนตารางคะแนนเราทำในสิ่งที่เราน่าจะทำได้แล้วแหละอันนี้คือสิ่งที่ด้านของเดวิดมอยนะครับ ได้ออกมาเปิดใจหลังจากที่เสมอนะ เปิดกูดิสันปาร์คนำแมนยูอยู่ 2-0 สุดท้ายกลายเป็นว่ามาโดนแมนยูตีเสมอ 2-2 นะแบบหืดจับแล้วก็ดราม่าด้วยนะครับ อะไรต่างๆมันกลับกลายเป็นว่าเอ้ย มาดึงกันแบบ ดึงกันไปดึงกันมาเนาะ คู่นี้ก็กินกันไม่ลงครับ ตอนแรกครึ่งแรกเนี่ยเป็นของเอเวอร์ตันเลยกันครึ่งหลังเป็นของแมนยูพูดตามตรงก็เห็นตามนั้นเลยนะครับ เนี่ยส่วนฟอร์มของเนี่ยแพทริกดอกูก็ถือว่าเอ้ยเอาฤกษ์เอาชัยได้นะ ดอกูถือว่าเล่นดีเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าเล่นไม่ดีนะครับ ถือว่าโอ้โหแจ่มจันเลยอะดอกูนะก็รอปรับตัวไปนะครับ ฉะนั้นของบรูโน่ ฟ ร์นันเดสครับได้ออกมาพูดปกป้องแท็กติกของรูเบน อโมริมบอกว่าขอให้ทุกฝ่ายเนี่ยใจเย็นๆนะครับขอให้ทุกฝ่ายใจเย็นๆครับ ฉะนั้นของบรูโน่ก็บอกว่า เราได้โอกาสของเราในครึ่งหลังแต่ทางหนึ่งก็ออกตัวช้า เราไม่เคลื่อนไหวไปที่หาเราไม่เคลื่อนไหวหาตำแหน่งมากกันพอเท่าไหร่ ทีมจำเป็นต้องเริ่มเกมให้ดีกว่านี้ทุกครั้งที่เราเสียประตูเนี่ยมันมักเกิดจากความพยายามต่อบอลสร้างเกมบุกและเล่นเสี่ยงขึ้น ก็ต้องหนักแน่นกับแผนงานนั่นคือเรื่องที่เฮดโค้ชผิดหวังมากๆกับพวกเรา จนครึ่งหลังเนี่ยยึดมั่นในแนวคิดของตัวเองไว้เล่นอย่างอิสระขึ้นและเคลื่อนที่กันมากขึ้น สโมสรแห่งนี้ให้ความสำคัญต่อผลการแข่งขันเราจำเป็นต้องตระหนักถึงอันดับบนตารางคะแนนเวลานี้และจำเป็นต้องทำอะไรมากขึ้นกว่านั้น ทุกคนต้องยกระดับมาตรฐานขึ้นมาเกื้อหนุนกันและพยายามผลักดันกันให้จบฤดูกาลได้สวยหรู ผลงานของอโมริมครับ15 เกมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษสุดขี้เหร่นะครับชนะแค่4เสมอ3แพ้8แล้วเก็บไปได้แค่15คะแนนครับที่จริงเนี่ยแมนยูถ้าตามหลักนะก็ต้องเก็บได้แล้วควรจะเป็น45แต้มนะครับโอ้โห นั่นแหละครับสถานการณ์ไม่เอื้ออำนวย ฝากด้วยครับสำหรับ U-Score 365S ครับถ้าใครสนใจก็ไปร่วมลุ้นสนุกกันได้นะครับแอดไลน์ไปได้เลยที่ @uscore365s นะ กิจกรรมเริ่ม1ถึง28 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นครับเดือนแห่งความรักจัดให้หนักจัดให้เต็มเลย อ่ะขอบพระคุณมากครับที่รับฟังข่าวสารของแมนยูกับเอเวอร์ตันนะครับเมื่อกี้ก็ ไล่กันแบบดุเด็ดเป็นมัน เดี๋ยวก็ไปดูบอลกันต่อครับวันนี้วันเสาร์นะครับบอลยาวๆอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับคู่ดึกสุดวันนี้ก็จะเป็น แอสตันวิลล่านะครับเปิดวิลล่าปาร์คครับต้อนรับการเยือนของสิงห์บลูเชลซีเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ใครสนใจก็เรียนเชิญนะครับ